สวัสดีครับมาพบกับช่างน้อยการาจครับมาดูเกียร์ ZF นะครับปัญหา เข้าเกียร์ยาก เกิดจากลูกกระทุ้งนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนรื้อ ก็ถอด ลูกหมากสายเกียร์แล้วก็ น็อตยึด
8 ถุง
ปัญหาเกียร์เข้ายากนะครับโลไฮ จะมี ลูกปืนเป็นลูกกระทุ้งนะครับ อยู่ข้างใน อยู่ด้านนี้2ตัวตอนนี้1ตัวแล้วก็ ตอนนี้อีก1ตัว ก็รื้อออกนะครับ อยู่ในขั้นตอนรื้อ นะครับจะมีลูกปืนลูกกระทุ้งอยู่ด้านในนะครับ
ได้ป้อมแจ๊ก มา ป้อมกุ้งเป็น
จะมีลูกปืนลูกกระทุ้งอยู่ด้านในนะครับ
ไม่มีกุ้งตายอ่ะ
รอยลูกปืนจะเป็น แผลเป็นรอยแตกนะครับ ให้ถอดเบอร์13 4ตัว ดึงออกเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ถอด2ตัว แล้วก็ อีกลูกหนึ่งลูกใหญ่อยู่ด้านบนนะครับเราจะเปลี่ยนยกชุดเลย ถอด นะครับช่างน้อยก็ได้รื้อออกแล้วนะครับ เป็นรอยขี้โคลนเป็นจระบี เป็นสนิมนะครับ มีอยู่4ตัวช่างน้อยเปลี่ยนหมดเลยนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยมาดูกันนะครับลูกกระทุ้ง นี่2ตัวที่อยู่ด้านข้าง ครับ นี่ครับ ลูกปืนมัน ลูกปืนตัวสั่งยิงนะครับ แตก เกียร์เข้ายากนะครับแล้วก็ตัวด้านบน จะเอาออกก็ถอดกิ๊บล็อกออกนะครับมีกิ๊บล็อกแล้วก็ ดันออก นะครับแตกนะครับ หลุดออกมาเลย หลุดออกมาเลยนะครับ แตก ตัวด้านข้างก็ยังดีอยู่ แต่ช่างน้อยก็เปลี่ยนยกชุดเลย4ลูก4ตัว มีลูก4ตัวนะครับ ก็จะได้ทำความสะอาดแล้วก็สั่งอะไร ปัญหาเกียร์เข้ายากรูไฮ ครับจะเป็นลูกปืนอยู่ข้างใน หลุด ปืนหลุดแตก ก็เป็นขี้โคลนเลย ก็ทำความสะอาด เตรียมประกอบ นี่นะครับปัญหาเกียร์เข้ายากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างน้อยการาจด้วยครับ